ก่อนขึ้นแม่ออนก็มาเติมพลังก่อนนะครับ <laughs> นกแก้วมหาภัย คาเฟ่เมซอน กดขอสิทธิ์ไม่ได้ในช่วงนี้ครับ งดทุกอย่าง งดแก้วนอก งด เอ่อ ส่วนลด งดทุกอย่าง แต่เราก็ยังซื้อเขา เพราะว่าเราเป็นสาวกเขา เดี๋ยวเจอกันข้างบนดอยแม่กำปอง วันนี้จะไปแม่กำปองครับ อืม
เอ่อ ครับ ก็เริ่มต้นจากทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ก็วิ่ง วิ่งจาก เอ่อ ในเมืองเนี่ยครับ มุ่งตรงไปยังผ่านสันกำแพงนะครับ จากสันกำแพงก็ไปอำเภอแม่ออนนะครับ ไปเขตอำเภอแม่ออนมันติดต่อกัน อ่า เนี่ยครับ ทางก็ตอนแรกก็เป็นสี่เลนนะครับ สี่เลน แต่อันนี้พอเริ่มเข้าเขตแม่ออนก็จะเป็นทางวิ่งสวนกันครับ แต่ถนนกว้างครับ วิ่งได้สบาย เนี่ยครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นทางแยก เอ่อ เป็นไฟแดงสุดท้ายครับ ทางขวามือก็เลี้ยวไปทางตัวอำเภอแม่ออนครับ ทางซ้ายมือก็ไปสันกำแพง อันนี้เราตรงไป ก็ไปแม่กำปอง <laughs> ครับ ไปดอยสะเก็ดก็ได้ครับ พอไปถึงหมู่บ้านก็เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอดอยสะเก็ด อันนี้ก็เป็นทางแยกเข้าน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ แต่มันอยู่เขตอำเภอแม่ออน <laughs> แต่เราคุ้นเคยเรียกกันอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ก็เริ่มแบบว่าไต่เขาขึ้นมาหน่อยนึงละ เริ่มเริ่มละ เนี่ยครับ ก็บางช่วงก็ขับช้า บางช่วงก็ขับเร็วพอประมาณได้ครับ ขึ้นเขาลง ลงเนิน เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ลงเนิน ขับไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็พอดีนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติเยอะนะครับ รถวิ่งกันขวักไขว่เลย เยอะมาก อันนี้เข้าหมู่บ้านก่อนที่จะขึ้นแม่กำปองครับ ปกตินักท่องเที่ยวเยอะมากครับ แต่ว่าช่วงนี้เนาะมันพอดีมีเหตุอันเนี้ยโลกวิวับเนี่ยก็เลยเบาเลย <laughs> ตอนแรกก็เสี่ยงเข้าไปว่า เอ๊ะ เขาจะเปิดหรือว่าจะมีคนมาเที่ยวไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ลองขับเข้ามาดู <laughs> อ่า หนทางก็จะเป็นประมาณนี้จาก เอ่อ จากตัวเมืองก็ จากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โลครับ ไม่ไกลอ่ะ ขับแป๊บเดียว ครับ มาเรื่อยๆ เกาะซ้าย เกาะซ้ายมาเรื่อยๆ บางช่วง เอ่อ ช่วงก่อนที่จะ ถึงหมู่บ้านนะมันก็จะเป็นช่วงเขาสูงหน่อย ก็ตบเกียร์โลขึ้นไปครับ ของผมก็อาจจะเป็นเอ่อสปอร์ต <laughs> กดปุ่มสปอร์ตปุ๊บก็จะอืดอ่าอันนี้เป็นด่านด่านตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ทางเข้าหมู่บ้านก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
สวัสดีค่ะกองของหมู่บ้านนะคะ
ก็คงเป็นพวก
ถ้าอย่างไรรบกวนขอ
อสมพวก
วัด
อันนี้หมู่บ้านแม่
เอ่อสาธารณสุข
อุณหภูมิ
กำปองเนาะ
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็วัด
อ่า อันนี้เราวัดอุณหภูมินะคะ
ค่ะ วัดอุณหภูมิค่ะ สามสิบหกจุดสาม
อ่า
นะคะใช่ค่ะ ถ้า
อืมบริการ
ค่ะถ้า ถ้าเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ รบกวนใส่แมสปิดจมูกด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
นี่วัดแล้วเนาะวัดยัง
คอมซุปเปอร์วัดเปล่า
ค่ะ วัดค่ะ เหมือนกันค่ะ ค่ะฉีดแล้วเนาะ วัดยัง ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็พอเสร็จเรียบร้อยก็มีการกำชับกำชากันว่าเออเวลาเข้าในหมู่บ้านก็ขอความร่วมมือให้ใส่หน้ากากด้วยนะเวลาเดินเที่ยวเนี่ยครับก็ป้องกันกันเนาะป้องกันตนเองแล้วก็ป้องกันสังคมด้วยครับจากนั้นก็เริ่มไต่เขาขึ้นมาละในหมู่บ้านนี่แหละครับเป็นช่วงๆ <laughs> แต่ก็ค่อยๆขับไปนะค่อยๆขับกันครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแต่ถ้าช่วงนักท่องเที่ยวฤดูนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆก็ช่วงหน้าหนาวครับอย่างโฮมสเตย์เนี่ยก็จะเต็มเลยบางทีจองข้ามปีครับได้ข่าวว่างั้นจองข้ามปีสามเดือนห้าเดือนแล้วแต่ครับช่วงหน้าหนาวนะคนเยอะมากแล้วมันเป็นหมู่บ้านที่สงบอะครับสงบเงียบมากน่ามาพักผ่อนมาชาร์จแบตเตอรี่ตรงเนี้ยครับตรงนี้นะน่ามานอนชาร์จแบตเตอรี่สักคืนสองคืนเงี้ยสุดยอดเลยอากาศดีมากช่วงหน้าหนาวผมขึ้นมาครั้งนึงครับอากาศดีมากๆ <laughs> คล้ายๆกับบรรยากาศจะคล้ายๆกับเชียงคานอ่ะอืมมันจะเงียบสงบอะครับมันเป็นเมืองที่เงียบสงบเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบเหมือนเชียงคานเลยฮะนี่ครับอันนี้ก็ไต่ขึ้นไปหน่อยอ่านี่ครับค่อยๆเลาะเลาะเลาะเกาะซ้ายไปส่วนมากช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีขับรถเร็วครับเพราะมันทางชันมั่งอะไรมั่งอะเนาะแล้วมันถนนแคบหมู่บ้านก็ติดติดกันถนนนะครับก็ค่อยๆไปอืมนี่มันรถสวนออกมาก็เขาก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา <coughs> ผมก็ลง อย่างข้างซ้ายมือก็เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหาร แนวผจญภัยครับ <laughs> มีเอ่อทำสะพานเชือกเป็นเชือกครับ เชือกขึง เริ่มเข้าในหมู่บ้านแล้ว นะ กำลังหาที่จอดรถ มาคราวแล้วเคยขึ้นไปจอดตรงโน้นนะครับ ตรงข้างบน เลยหมู่บ้านขึ้นมาก็ จะมีวัด วัดแม่กำปอง ก็จะมี ลานให้จอดรถ ให้นักท่องเที่ยวจอดรถ ครับ จะมีลานให้จอดรถ ก็ ช่วงก่อนจอดฟรีนะ คราวนี้ก็จอดฟรีเนี่ยดูแล้ว ครับ อืม เพราะว่า หมู่บ้านก็จะติดถนนนะเนาะ ก็จะหารถจอดยากนิดนึง ส่วนมากก็จะขึ้นไปแล้ว เอ่อ เลยจากวัดไปก็ จะมีร้านกาแฟ ที่ขึ้นชื่อเหมือนกัน ใจแอนอะไรนะ แต่ผมยังไม่เคยไปเหมือนกัน <laughs> เขาว่าสวย บรรยากาศสวย แล้วก็กาแฟก็อร่อย เห็นว่างั้นนะ เนี่ยครับถึงวัดละ
นี่เข้าทางนี้เลยครับ จอดข้างในเลยครับ
อืม
เออปวดฉี่ว่ะ
ก็ไปหาแซะเอาครับ
ว้าว
เขาจอดที่โรงเรียนหมดเลย
<laughs> เนี่ยครับ นี่ บ้านแม่กำปองนะครับ อืม ก็จะมีน้ำตกเล็กๆ ไหลผ่านหมู่บ้าน <laughs> น้ำใสไหลเย็นจัง แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านข้าวซอย ร้านข้าวซอยกอยใจนี่ก็เป็น เอ่อ เป็นจุดเช็คอินอะ <laughs> ครับ ของนักท่องเที่ยวก็จะชอบมากินกันที่นี่ครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟแถวๆนี้มีให้เลือกเยอะแยะเหมือนกัน อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้ช่วงนี้ก็ลงครับ <laughs> ลงละ ก็ค่อยๆลงไป ค่อยๆไต่ระดับลงไป บางช่วงก็เร็วได้มั่ง แต่ส่วนมากก็จะค่อยๆกระดึบไป ครับ เนี่ย รถเคอรี่มาส่งของ <laughs> ครับ ก็ ถนนมันแคบอะเนาะ ก็ แบ่งปันกันไป เขาก็ จอดแทรกข้างในไม่ได้ ก็บางทีก็ล้ำมาหน่อย แล้วก็ค่อยๆ แล้วก็เบี่ยงออกมา ครับ พึ่งพาอาศัยกัน เอื้อเฟื้อ ครับ ช่วงนี้ก็ลง ค่อยเลาะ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 มา แล้วก็มาเจอด่านเมื่อกี้ครับ ที่ว่าก่อนเข้าหมู่บ้านอะ ด่านวัดอุณหภูมิ เขาเข้มแข็งมากนะ <laughs> ตรวจทุกคน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับทริปแม่กำปอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โลก็สำ- สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ